สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ในเกม Garry's Mod ใน mod ของ zoonomaly สวนสัตว์หน้าผีกลายพันธุ์กันอีกแล้ว ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ สอง ต่อจาก อี พี แรกกันนะ จะบอกว่ามันยังมีโมเดลสัตว์ตัวอื่นๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลอง fighting กันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อด้วยเจ้า Monster Cow หรือว่าเจ้าวัวกลายพันธุ์ โอ้โห อย่าบอกนะว่าน้องหลุดออกมาจากสวนสัตว์อะหน้าตาไม่เห็นจะเหมือนวัวตรงไหนเลย
แต่เขาก็ดูคาวาอี้อยู่นะ ดูดิอ้วนท้วนตุบตับเลยเห็นแล้วอยากกอด
แต่หน้าตามันหลอนมากเลยดูตามันโบมากเลยนะ ตามันกลมบล็อกเลย
อ่ะลองกอดหน่อยขอกอดหน่อยเออเขาไม่กอดเรา
โอ้โห รีดนมไม่ได้ใช่เปล่าโอ้โห
เขาจะเขมือบเราอย่างเดียวเลยดูดิ
มันมีควันสีดำๆออกมาจากตัวมันด้วยล่ะ เฮ้ยมันใช้วิธีแบบตืบเรา เฮ้ยอู้มันตามไม่เลิกจริงๆอะเนี่ย ตามประกบติดเลยอะตามประชิดตัวเลย
ระวังถูกมันจับกินนะอ้อม
กำลังถูกจับกินอยู่ แต่ว่าดีนะว่ามันเดินช้าน่ะ มาเจอกับเจ้า Big Elephant เป็นไงไอ้
อ้อหอตัวเบลเลอร์เลย
ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
น่ารักจุงอยากมีแคทแนปไซส์นี้จังเมื่อไหร่เขาจะทำมาให้เราโหลดนะ
เอ่ออันนี้มันอยู่ใน Garry's Mod ไง อันนี้ก็ตัวใหญ่บับบ้าแฟน โอ้ ดูตัวมันดิ เฮ้ย คนละไซส์เลย
โอ้ยต่างคนต่างกระทืบนี่ท่าเดียวกันเลยนี่ยกขากระทืบพัว
เอ้ย ยกขาตืบแล้ว
นี่เจองวงฟาดหน่อยเอา
หลักๆก็คือแบบใช้เท้าตืบอะนะ
เรียบร้อยเลยทีเดียว
อย่างว่านะพละกำลังของช้างอ่ะมันน่าจะเยอะกว่านะ เจ้าวัวไม่น่าจะสู้ได้หรอก แล้วมาถึงตัวต่อไปจะเอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ก่อน Monster Koala โอ้ยทำไมเขาดับฝันหมีโคล่าเราอ่ะ ไม่นะหมีโคล่า
น่ากลัวมากเลยทำไมลูกตาไปอยู่ที่หูเนี่ย
ทำไมเหมือนกบอ่ะ
แล้วไม่หน้ากลายเป็นจมูก
น่ากลัวมากเลยอ่ะ ทำไมจมูกใหญ่จุง
สยอง นึกว่ามนุษย์เห็ดมนุษย์ต่างดาว
ใช่ตอนแรกคิดว่ามนุษย์ต่างดาวอะเนี่ยเออ
เออเออเออมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันจะกอดเรา เราไม่ใช่ต้นยูคาลิปตัสนะ
เฮ้ยเป็นญาติกับเคโลปี้ป่ะ
โอ้โหโอ้ยเล็บควรเล็บควร
เฮ้ยมันงับเราใหญ่เลย
ซึ่งในชีวิตจริงเจ้าหมีโคล่าเนี่ยเล็บมันก็จะยาวมากใช่ไหมมันจะแบบว่าถ้าเวลาแบบมันกลัวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ปลอดภัย มันก็จะสู้โดยการใช้เล็บข่วนอะเนาะ โอ้โห เต็มเต็มคำ <laughs> เฮ้ยดูดิมันเดินสองขาด้วยนะหมีโคล่าถ้าอย่างนั้นจะให้ประมือกับใครดีนะ เอาเป็นเลสแกสมาสเตอร์ละกันนี่เป็นการรวมร่างของเราพวก Poppy Playtime นะแต่ว่าน่าจะเป็นในเวอร์ชันแรกๆเลยอะเนาะเอ้ยมันจะไหวอะปะก็ไม่รู้ ดูตัวบอบบางยังไงนะเนี่ย โอ้ดูขาดิ ขายังไม่แบบว่าเออไม่สมส่วนกันเลยดูดิ ขามันทำมาจากเจ้าพีเจมาร์ท
ไม่สมมาตรกันสุดๆเลย
มือสองข้างก็ไม่เหมือนกันด้วย
เอาแล้วถูกจับแล้วถูกจับอุ้มเอารอดไปได้
โอ๊ยกลับมาก่อนแล้ว เฮ้ยหลุดหลุดมันหลุดมือ มันไม่ยอมให้อุ้มเฮ้ยต่างไฟต่างฟันกันอ๋อควัน
ดูดิคุณแม่ลองเล็กมาหัวโฉกด้วยนะ
พากันควัน เฮ้ยแต่ว่าไม่ถึงตัวเจ้าหมีโคล่าแต่มันก็ไวอยู่เฮ้ยใครปล่อยแก๊สพิษเฮ้ย
ตดใส่แล้วต้องจับกินซะหน่อย
มีแก๊สพิษด้วยเหรอตัวนี้
ไม่กลัวตดหรอกเพราะว่าเรามีหน้ากากกันแก๊ส
เอาน้องห่อเหี่ยวแล้วน้องเริ่มไม่ไหวแล้ว
น้องเริ่มหมดแรงแล้วขอกินหน่อย
แต่น้องก็ยังสู้อยู่นะ เฮ้ยยังสูสีอยู่ เฮ้ยมีคนปล่อยพลังแสง
เอา
เอ้า
เรียบร้อยเจอจับแท้ตุยเลย
เล่นทีเผลอเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยตัวแค่เนี้ยสามารถสู้กับเหล่าพวก Poppy Playtime รวมร่างได้ด้วยว่านายนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะเดี๋ยวต้องไปเจอกันในรอบสุดท้ายแล้วก็มาเจอกับเจ้า Monster Monkey เจ้าลิงจ๋อโอ้ยมันเป็นลิงสายพันธุ์ไหนเนี่ย
อ้าวเฮ้ย ทำไมแขนสลับกับขา
นี่คือสวนสัตว์ตัวที่เหลือนะนั้นเออเจอกันในสวนสัตว์น้องไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นี่นาปกติเราแบบว่าชอบไปเที่ยวสวนสัตว์เออไปดูลิงนะไปดูชะนีอะไรอย่างเงี้ย
เออมันกระโดดมาแล้วอ่ะกระดึงกระดึงมาเลย
เหมือนเจ้าลิงที่ลพบุรีอะเปล่าอย่างนี้ต้องมีโต๊ะจีนลิงนะ
ระวังขโมยมะม่วงนะ
อืมช่วงนี้น้องไม่กินมะม่วงน้องไม่กินกล้วยอะน้องกินแบบป๊อปคอร์นใช่เปล่า
น้องจะกินเรานี่แหละ
แล้วจะกินเราแล้วใช่ไหมเอ้ยเอ้ยดูฟันมันดีแต่ไปฟันมันเยอะอย่างเงี้ย
เออเขาจับเรากินแล้วเอ้ย
งำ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 เอ้ยเนื้อเราไม่อร่อยหรอกอย่าเพิ่งเข้ามา
สยองจุง
โหดโหดทุกตัวเลยมาสู้กับ Catnap Nightmare ดูบ้างไหนลองดูดิ
โอ้โหเอาระดับแคนแนปมาเลยเหรออ้อมแล้วเจ้าลิงมันจะสู้ได้เหรอ
เฮ้ยมันเป็นโหมด Nightmare เลยนะก็อยากลองดูว่าแบบถ้าสองตัวมันสู้กันมันจะเป็นยังไงนะ
กินลิงก็วันนี้แหละอ้าวเฮ้ย
อ้าว ยังไม่ทันเห็นเลย
ตบทีเดียวปุ๊กเดียวรู้เรื่อง
ถ้างั้นมันน่าจะ one turn kill ปะใครไปถึงตัวก่อนคนนั้นชนะปะเนี่ยต่อไปจะเป็น Monster Slime
เฮ้ยมีสลามด้วย
เกิดใหม่กลายเป็นสลามแล้วเดี๋ยวกันในสวนสัตว์นี่มันมีเจ้าสลามอยู่ด้วยเหรอ
น่าดิหรือมันคือหมาฝรั่งอ่ะ
มันไม่เห็นเหมือนสลามมันเหมือนขี้มากกว่า
มันคืออึช้าง
ครี <laughs> หรือว่ามันเป็นอุนจิโอ้โห
โอ้ยมันพ่นอึใส่แล้ว
มันพ่นควันสีดำใส่เราโอ้ดิดูมันกระโดดดิไอ้เจ้าสลามไอ้เจ้าสลามกลายพันธุ์
รู้ไหมตอนนี้เขาห้ามพ่นพี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยอย่าพ่นเนี่ยโอ้โหมือตื้อเลย
ไอ้เจ้าสลามบ้าสลามหน้าผีไอ้เจ้าสลาม เอส ซี พี
แล้วปากมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมปากมันน่าจะอยู่ข้างล่างสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไอ้ไอ้ลูกกลมๆสีดำมันน่าจะเป็นลูกตามันนะโอ้ถ้าอย่างนั้นไปสู้กับเจ้า skibidi toilet G-Man ดูบ้างดีกว่า
โอ้โหระดับหัวหน้ามาเองเลยเหรออ้อมจะไหวเหรือ
อม ลองใช้เรา multiverse ไปสู้ดูนะ
สงสารสลามนะเนี่ย
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบางทีอาจจะต้องสงสาร G-Man แทนก็ได้นะลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้
เอาแล้วนี่ยิงเลเซอร์ก่อนเลยแล้วก็หัวโขก
เอานะ ลองสู้กันดิ โอ้หัวชก
นี่โขกเรื่อยๆเฮ้ยเจ้าสลามมัน hiding ได้ด้วยอะมุดพื้นได้ด้วยเหรอ
โอ้ยังยังยังไม่ตุยยังไม่ตุย อีกทีอีกที มันดำดินได้ด้วยเหรอมันเป็นขอมดำดินเหรอ
ว้าวโหดจุง
เดี๋ยวกันมันไม่เห็นกันเอ้าหายไปแล้วอุ้ยโผล่ขึ้นมาแล้วพูพูพอพอนี่
อ้าวติดแล้ว <laughs> ดูดิมันมุดใจเลย เอาไปซะแล้ว
มันดำซีเมนต์ได้ด้วยอ้าว
จีแมนชนะเฉย
อ๋อมันชนะ G-Man เหรอแสดงว่าเออเจ้า G-Man เนี่ยมันกัดแรงมากเลยนะถ้าโดนจังๆก็ไม่รอดไทยงั้นมาเจอกับ Monster Slime Cat อ๋อนี่มันเป็นแมวเหมียวจริงหรือเปล่า
โอ้ยตัวนี้น่ารักสุดตั้งแต่ดูมาแล้ว
ใช่ตัวนี้ดูเหมือนแคทแนปมากที่สุดแล้วนะเฮ้ยแต่ว่าฟันมันเยอะไปหน่อยอ่ะเจอแบบนี้กลางคืนมันก็หลอนนะ
ลองคิดดูดิถ้าน้ำกัดเราจะได้กี่รูในแขนเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าถ้าเราแบบไปอยู่ในสวนสัตว์ที่เป็น zoonomaly เราจะทำยังไงดีอ่ะมันจะมีแต่พวกสัตว์กลายพันธุ์ทั้งนั้นเลย
ก็ทำอย่างนี้ไง หนีสิจะรออะไร
โอ้วิ่งไวตัวนี้วิ่งไว
มาแล้ว
ตัวนี้มี speed ด้วย
โอ้โหดูเขาตบเรากระเด็นเลย
โอ้โหมันควรมันควรมันแมวควร
อุ้ยดุจุง
แจกยันห้าแถว
ดุมากเลย
โอ้โห
โอ้โหแย่แล้วมันจับเราเขมือบแล้ว
โอ้มันจับเราได้แล้วง่ำ มีท่า jump scare แบบนี้ด้วย โอ้โห
โอ้โหดูวิ่งสิ
ดิฟดิฟโอ้มันดิฟมาจับเราถ้าอย่างนั้นเจอกับบัคพิลล่าบิลเลอร์
เฮ้ยแมวเจอกับหมา
นี่นักกล้ามพีเจปาร์ค
โอ้โห <laughs> เป็นไซตามะเลยไง
มันเป็น The Hulk หรือเปล่าอ่ะนี่ใส่ชุดคล้ายๆกับ The Hulk กันนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่านายอะซิทอัพทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ย
เขามาเพื่อเวทีนี้โดยเฉพาะลองดูดิว่าเขาจะ one turn kill หรือเปล่าโอ้กระโดดสูง
เอาแล้วโอ้โห กระโดด smash อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเหมือน The Hulk เลยอ้าว
นี่มันเคลื่อนไหวความเร็วแสงเหรอ
โอ้โห
โอ้โหเจอต่อยท่าแบบธานอสเลย
มีการใช้พลังด้วยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเขาอยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่า
น่าดิโอ้ยดูเขาเคลื่อนไหวความเร็วแสงแล้วเนี่ยอือหือไวเกินเป็นนินจาหรือเป็นหมากันแน่
มองไม่ทัน โอ้แบบว่าต่อยซอยมากเลยอ่ะ
นี่เจอโชกเข้าไปเจอโชกนี่ไงต่อยต่อยเข้าไปตินี่นะต่อยซ้ายต่อยขวา
ไหวเปล่าไหวเปล่าเออเออเออ เออไอ้เจ้าแมวปีศาจมันไม่ไหวแล้วเอ้า
เอาซีโรลาบไปแล้ว
ดูดิหัวทิ่มหัวตำไปแล้วอ่ะ
หงายเก่งเลยเฮ้ยดูมันมีดัมเบลด้วย
อ๋ อความลับของเขาก็คือยกดัมเบลสองข้างนี่เอง
ไม่น่าเขามาโหดมากเลยนะ
เขาฟิตมากเลยนะไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะชนะได้ถ้าอย่างนั้นต้องส่งเจ้าสลามแคทไปนี่เลยมันก็จะเป็นแมวเหมียวอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยทำไมคอยาว
อืมสำหรับตัวนี้โมเดลเขาก็จะคอยาวนะ
นึกว่ายีราฟซะอีกแล้วเนี่ย
ไหนดูดิมันถึกอึดทนนะเปล่า
เราเนี่ยแหละจะถึกอึดทนหรือเปล่ามันกำลังจะมากินเราอีกแล้ว
อืมแต่ดูแล้วไม่น่ามีพิษภัยอะไรมากนะดูดิ
เออแต่เขาก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
ขาสั้นมากเลย
โอ้โห ไม่น่ารักแล้ว
เฮ้ยมันขาสั้นแต่มันก็วิ่งไวอยู่นะ
โอ้ยมันหัวโขกใหญ่เลยอะถึงเขาจะไม่มีเขี้ยวก็ตามแต่เขากินเราได้นะ
มันเป็นพวกเดียวกับ skibidi toilet ป่ะอาจใช้หัวโขก <laughs> คอยาวๆเหมือนกันเลยไม่ได้อยู่ในโถส้วมเพราะมันจับเราได้แล้ว
โอ้จับกินแล้วเฮือ
เงียบ jump scare ละโอ้โหหมุนตัวหมุนตัวจับด้วย
เครื่องแรงเครื่องแรง
<laughs> สู้กับเจ้า Skibidi Small Scientist เวอร์ชันสอง
โอ้โหแสนทิศมาเลยโอ้โหอาวุธครบเครื่องเลยนะ
มันแรงเกินไปก็ปากก็ไม่รู้
น่าดิอาจจะพวกแคมมาร่ายังสู้ไม่ได้นะร่างนี้
เฮ้ยให้งั้นแมวเขา zoonomaly แมวเหมียว
โอ้ยน่าสงสารเจ้าเหมียว
นายคงจะสู้ไม่ไหว
ดูดิหน้ามันห่อเหี่ยวใหญ่เลย
นี่เราเอาคู่ต่อสู้มาผิดนัดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันหัวเราะเราแล้ว
เอาแล้วนี่ไงเจอทุบเลยนี่ไงกัดเข้าไปนี่
อ๋อเอา
jump scare เข้าไปนี่ไง
เฮ้ยยังยังโอ้นึกว่าตุยยังไม่ตุยยังไม่ตุย
โขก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 นี่ต่างคนต่างโขกโขกเข้าไปนี่ไงนี่ไง
ได้อยู่ได้อยู่
ท่าเดียวกันเลย
อีกจุดจมเข้าไป
ไอ้คนมีแขนมีขาก็ไม่ใช้นะกัดอย่างเดียว
เพราะว่าแมวแพ้แน่นอน มันเข้าไปไม่ถึงตัวเลยอ้อ
นี่ jump scare อีกรอบนี่แน่
อ้อ อ้อโอ้โห
อ้าวไปแล้ว
สงสารแมวเหมียว
ไม่นะ
ไม่น่าเอาโถส้วมไปเลยน้องเลยสู้ไม่ได้เลย
เจ้าแสงอาทิตย์ชั่วบังอาจมาทำร้ายแมวเรานะ
ทีนี้ก็จะเหลือแค่บางตัวอย่างเช่น zookeeper นะ เฮ้ย คนนี้เขาเดี๋ยวนะ เขาน่าจะเป็นนักสำรวจหรือเปล่าวะ
นี่เขาเป็นเจ้าของสวนสัตว์นะ
อ๋อ แต่ว่าเขาเหมือนกับเขาแบบกลายพันธุ์ไปด้วยอีกคนนึงนะ ดูดิ โอ้โห ใส่กางเกงทรงสูงซะด้วย
ดูดิหน้าเขาเป็นมิตรหน้าดูเลยโอ้โอ้โอ้
พุงนี่กลมพุ้ยเลย
เขาวิ่งมากินเราอีกแล้วโอ้โหมาถึงก็
<laughs> อุ้ยเขาตืบเราด้วย
jump scare เรียบร้อย
เงี้ยมเงี้ยมโอ้ หาตัวจับยากกันเนี่ย เพราะว่าขาเขายาวมากเลยล่ะ ดูดิ
นี่ตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังโอ้โหดูวิ่งดิขนาดพุงโตยังวิ่งไวขนาดนี้เลยนะ
โอ้ สุดยอด สุดยอดโอ้
เดี๋ยวก็เจอพุงชนหรอก
ถ้าอย่างนั้นเจอกับซอมบี้ฮักกี้ ถ้าอย่างนั้นรบกวนนายด้วยก็แล้วกันนะ
อ๋อตัวนี่พลุไปหมดเลยจะไหวไหมเนี่ย
โอ้
ปะทั้งตัวเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
ดูดินุ่นทะลักด้วย
ไหวเปล่าอ่ะ
สมองก็ไหลออกมาแล้วเนี่ย
เราเลือกคู่ผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกคู่นี้แหละเดี๋ยวจะกัดให้ติดเชื้อเลยใครดูเอาแล้วนี่อ้าวตบทีเดียวคว่ำ
เออ ยังไม่ทันได้กัด
<laughs> เดี๋ยว ตบทีเดียวคว่ำเลยให้เกียรติฮักกี้วักกี้บ้างเดี๋ยวก่อน
มาถึงก็เปิดกะโหลกเลย
เอาอีกเอาอีกตบแล้ว
เอาอีก เอาอีก
นี่ jump scare จับกินเรียบร้อย
เฮ้ย ได้อยู่เนี่ยเอ้า
โอ้โห
เฮ้ยนึกว่าสู้ได้
เจอเบิร์ดกะโหลกอือหือ
ไปสู้ไม่ได้เว้ย
หงายเงือบโอ้โหโอ้โหมากี่ตัวก็ตุย
มันตบไม่ถึงอ่ะ มันโจมตีไม่ถึงอ่ะ ดูดิ
มันไม่สู้เลยแล้วมันวิ่งหนีเนี่ย
โอ้โหดจริงโหดจริง ถ้างั้นจะสู้กับพวก scientist ดูนะ โอ้ดูดิ กี่ตัวอีกตัวก็สู้เขาไม่ได้อะและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว ที่เราจะนำทีมของแต่ละทีมเนี่ยเอามาสู้กัน
ว่าแต่ว่าถามเขาหรือยังว่าเขาจะอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่า
เขาต้องอยู่ทีมเดียวกันอยู่แล้วเพราะว่าเราประลองกันมาแล้ว
หน้าตาเขาไม่ค่อยทีมเดียวเป็น footwork
<laughs> โอ้อีกฝั่งนึงดูเหมือนว่าจะตัวเยอะกว่าเปล่าอ๋อดีไง
แต่พวกนี้เขาทีมเดียวกันเขาสามัคคีกันนะบอกเลยต้องลุม
เราแบ่งเป็นสองฝั่งแต่พวกเจ้า
แต่อีกสองทีมนะจะสามัคคีกันหรือเปล่า
zoonomaly จะอยู่ตรงกลาง
นั่นไงมันหันตีกันเองเลยเห็นไหมนะ
โอ้ยต่างไฟต่างฟันกัน โอ้
ดูใครดีเนี่ยตีกันหลายคู่กัน
scientist เฮ้ย
เอา เฮ้ยจีแมนมองแล้วไม่น่าเชื่อโดนจับกีทีเดียวตายเลย
แต่ scientist ยังอยู่นะ
เอาแล้วโอ้โหต้องลุมสามนี่ต้องลุมสามเซทิสไม่รอดแน่นี่ไงโอ้ย
อย่าบอกนะว่า scientist แพ้ โอ้โห
เรียบร้อยมีหวัง
ไอ้เจ้าตัว creeper มันโหดวุ้ย
มาเลยห้าต่อสองเอาเลยทุกคนลุมเลยอ้าว
เหลือช้างเหลือช้างเอ้าไปแล้ว
โดนช้างกระทืบเรียบเลย
เหลือพีเจพักฮักกี้อะโอ้
แย่แล้ว
โอ้ไวแสงไวแสงมาก
เจ้าแมวเหมียวสู้เขาเออไงเงือบ
ไอ้เจ้าช้าง ไอ้เจ้าช้างยักษ์ เอาละเหลือคู่เดียวแล้ว
ตอนนี้เป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่างพีเจปักกับเจ้าช้างฟับฟ้า
ไหวบ้าไม่รู้แต่ที่รู้ๆเขากำลังเอาต่อยท้องช้างอยู่
เอาเลยกระทืบเข้าไป เดาไม่ถูกเลยใครจะชนะเนี่ยสายถึกหรือสายพริ้ว
โอ้ปุกปักปุกปักปุกปักเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เราลุ้นใครดี
เดี๋ยวเจอหมัดความเร็วแสงหรอก
โอ้นี่ก็แบบว่าบาทาพิฆาตเหมือนกันนะเจ้าช้างน้อยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยกระทืบยังไงก็ไม่โดนหรอกนี่ขึ้นไหวความเร็วแสงโอ้โหออกกำลังกายโชว์ด้วย
เฮ้ยมันไม่ตุยอ่ะเฮ้ยยังไม่มีใครตุยเลยสู้กันนานอยู่นานอยู่
เอาแล้ว อือหืออือหัวสั่นหัวสั่น
ยื้อไว้ยื้อไว้
เดาไม่ออกเลยใครจะชนะ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว โอ้มัน
อย่างนี้ต้องเจอตุ้ยท้อง
เฮ้ยมันยังเอาอยู่อ่ะดูดิ ไม่มีใครล้มเลยอ่ะเฮ้ย
เอาไปซะแล้วไม่
โอ้ไม่นะ นี่คือแชมป์ของเราในวันนี้เหรอ
ดูดิออกกำลังกายโชว์แล้ว
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าพีเจปักฮัทเนี่ย มันจะชนะทุกคน
สุดยอด
โอ้นายแน่มากเลย ก็โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Garry's Mod zoonomaly สวนสัตว์หน้าผีกลายพันธุ์ไว้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวถ้ามี mod ตัวใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วก็เดี๋ยวพวกพี่ก็จะมารีวิวลองมา วี เอส Fighting กันอีกนะ แล้วถ้าชอบ Garry's Mod แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย